เริ่มจาก
สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้ผมจะสอนนักเรียนช่างเมย์ ออสเตรเลียนะครับเขาเกิดชุมพรนะ
<laughs>
เขาตัดรองทรงกลางไปแล้วเดี๋ยวเราจะฝึกตัดรองทรงสูงไปอีกนะครับมาดูว่าตัดยังไงนี่ก็เป็นผลงานของช่างเมย์นะครับ ชุมพรนะตัดไปแล้ว รองทรงกลางทุยกลางเรียบร้อยแล้วใช้รองฟันเบอร์อะไรครับช่างเมย์ เดี๋ยวค่อยๆจดมานี่ก่อน
ค่ะ
เธอใช้รองฟันเบอร์อะไร
เบอร์ 2ก่อนค่ะ
อธิบายฟังหน่อย ใช้เบอร์2หรือเบอร์1ครึ่งเอาให้เนี่ย
เบอร์หนึ่งครึ่งก่อนใช่เบอร์หนึ่งครึ่ง
เบอร์1 ครึ่งก่อนนะแล้วก็ข้างล่างไถเป็นเบอร์อะไรตรงกลางเนี่ย
ข้างล่างก็มาเริ่มด้วยเบอร์ศูนย์นะเบอร์หนึ่ง
คือเราขึ้นทรงเบอร์1
เบอร์หนึ่งหนึ่งครึ่ง
1 ครึ่ง แล้วก็ตรงกลางเนี่ยไถเป็นเบอร์อะไร
เบอร์หนึ่ง
เก่งมากแล้วก็เบอร์
ค่ะ 0.5
ใช่แล้วก็เก็บขอบเก็บเหลี่ยมใช่ไหมไถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเอาไปเก็บไว้ก่อน
ค่ะ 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 ค่ะ
ทีนี้เราเอารองฟันเบอร์ เอารองฟันเบอร์1ครึ่งมาสวมมาเลย
เดี๋ยวนะอันนี้เบอร์หนึ่ง
1 ครึ่ง1ครึ่ง
หนึ่งครึ่ง
1.5 เธอก็หงายขึ้นมาก่อนดิคะเธอหงายขึ้นมาก่อนเธอจะได้เห็นเบอร์ไงหงายขึ้นมาอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
มันจะได้เห็นเบอร์ว่าเบอร์อะไรเบอร์ 1เบอร์1ครึ่งอยู่ไหนใช่ไหม
อันนี้ 1.5 ค่ะ
นั่นแหละสวมเลย
โอเค
เอาหวีใหญ่มาด้วย นะเอามา ความสูงรองทรงสูงไม่เกินอะไรครับ ตอบ
ไม่เกินขมับ
ไม่เกิน1หน้าหวีใหญ่
เอาไม่เกินถึงหน้าใหญ่
อันนั้นมันรองทรงกลางใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวนะโอเค
อันนี้รองทรงสูงเอาหวีใหญ่วัดเลย
ค่ะ
หวีใหญ่นอนนะ หวีใหญ่เนี่ยสันหวีมันอยู่ที่บนใบหูใช่ไหม
ค่ะ
เห็นความสูงขอ
ค่ะ
งกรอบทรงไหมเนี่ยอยู่เนี่ย
อ๋อโอเค อันนี้คือรองทรงสูงไม่เกินหวีใหญ่
รองทรงสูง ความสูงไม่เกิน1หน้าหวีใหญ่แนวนอนนะ
โอเค ค่ะ
หลักการเดียวกับรองทรงกลางนั่นแหละวิธีการตัดนะ
ค่ะ
แต่ว่า มันจะต่างตรงว่าด้านข้างเนี่ยสูง1หน้าหวีใหญ่
อือฮึ
ส่วนด้านหลังเนี่ยความสูงมันจะอยู่บนใบหูนะความทุยอ่ะ
อืมโอเคค่ะ
ไม่งงนะ รองทรงกลางทุยกลางใช่ไหมเนี่ยกลางใบหู
ค่ะ ค่ะ
แต่พอรองทรงสูงทุยมันจะขึ้นมาอยู่บนอะไร
อ๋อโอเคบนหู
มันจะขึ้นมาอยู่บนหูแค่นี้เอง
ค่ะค่ะ โอเค
จำให้ได้มันมีแค่นี้เอา
ค่ะ
สวมรองฟัน ไถเลย มา เดินเข้ามา
ท้ายเลย
ไถเลยเวลามีน้อยเธอบีบตัวเองเธอบีบผมเองเอา
<laughs> ค่ะ ค่ะ โอเค
กุมหัวไว้ ไม่ต้องวางหวีไม่ต้องวางหวีเอาหวีมา
เอา
กุมหัวกุมหัวมือซ้ายกุมหัว แต่นั่นแหละแต่หัวแตะเฉยๆแตะเบาๆนะ แตะเบาๆให้ไม่ต้องไป
ค่ะ
ขยี้มากแต่
ค่ะ
พอไม่ให้หัวลูกค้าโยกเฉยๆนะ
ค่ะ
หลักการเดินเลี้ยวซ้ายตรงๆแล้วก็เลี้ยวอะไรขวาเอาไถไป
ขวาค่ะ
ความสูงเห็นไหมเนี่ยความสูง
ค่ะ
ถึงหน้าหวี
แนวนอนเออ
ดีพอ
เออนั่นแหละนั่นแหละประมาณนี้แหละ
พับหูลง
ขึ้นไปอีกนิดนึงเนี่ยแล้วคือมีก็เก็บไม่มีก็ไม่เก็บแสดงว่าแนวตั้งเราตัดไว้ดีแล้ว
ดี ดี
เดี๋ยว
ไถเนี่ยเดี๋ยว
ปาดไปฝั่งนู้น
ประมาณนี้ประมาณนี้ความกรอบทรง
ค่ะ
ปาดไปฝั่งนู้นแล้ว
ไถขึ้นมาไถเลี้ยวขึ้นเชิดขึ้น
พอปาดพี่เอาสายหวีกดไปด้วยมันจะได้อยู่
เดี๋ยว
ไม่ต้องซ้อนนะจะง่ายเลยพี่นุชซ้อนแล้วเนี่ย
ไถเชิดขึ้นไปประมาณนี้
เอาแค่ครึ่งมือหัวหน้าเนี่ยแล้วก็
ไถแล้วสะบัดขึ้นไปนิดนึง
ดึงเข้าหาหน้าอกตัวเอง90 องศา
แนบแล้วสะบัดขึ้น
เนี่ยดึงเข้าหาหน้าอกตัวเอง
อาจจะต้องเลี้ยวซ้าย
เกินตัดออกไม่เกินไม่ต้องตัด
เลี้ยวขวานะเพราะอะไร ผมมันเป็นฝอยขัดหม้อตัวเนี้ยมันบิดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามั่วซั่วหมดเลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
บางทีไถตรงๆมันไม่ขาดนะอย่าสูงอย่าสูงอย่าสูง
ยกสูงนะ90 องศา ดึงหาหน้าอกตัวเอง
ให้อยู่นี่ให้อยู่นี่ความสูงให้อยู่นี่
อืมโอเค
ตอนที่เธอสะบัดเธอจะต้องสะบัดประมาณต่ำกว่ากรอบทรงประมาณสักเซนหนึ่ง
ค่ะ
หรือนิ้วหนึ่ง
ค่ะ
อ่า
ถ้าเธอไปสะบัดตอนที่อยู่กรอบทรงมันจะเหินขึ้นไปหน่อยจะถึงขวัญอยู่แล้ว
อ๋อโอเค
ต้องสะบัดต่ำๆหนึ่งมันจะขึ้นไปอย่างนี้
แล้วออกตัดออก
อ๋อโอเค ค่ะ
พอถึงกรอบทรงแล้วสะบัดขึ้นเลย ดี นั่นแหละ
จริงๆพอแล้วมันได้แค่นั้นแหละเพราะว่าเราถักตั้งฐานตั้งแต่แรกแล้วแล้วพี่ต้องไปทำฝั่งนู้น
ดี ดี
ทำฝั่งนู้นเหมือนฝั่งนี้เลย
ดี
ตัดกลับมาเลยตัดกลับมาก็เราแสกกลางใช่ไหมเสร็จปุ๊บเราแสกกลาง
ดี เธอมีความกล้าอยู่แล้ว
แล้วพี่ก็มายืนฝั่งนี้
ไม่ต้องไปกลัว
ตั้งกลับมา
ไม่ใช่หัวเราด้วยหัวเนี่ยหัวนายแบบ
<laughs>
ไม่ต้องกลัวเขาเต็มใจมาให้เธอตัด
พี่ก็ตั้งขาใหม่เลย ละเอียด
มีอาจารย์ควบคุมอยู่เขาก็ไม่กลัวอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
ปาดไปแล้วก็
เขาก็เป็นเขาก็มารับจ้าง เป็นนายแบบนะเขาก็ได้ค่าตัวเราก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเขา
เสร็จแล้วก็ลง
เราไม่ได้เขามาตัดฟรีที่ไหนล่ะ
ค่ะ
นะสวัสดีขึ้น
แถวกลางนี่เรา90
ใช่ไหม
องศาใช่
ไป
โน้มไปด้านหน้านิดนึง
ด้านนี้ก็เหมือนกันใช่ไหม
ไม่ต้องโน้มค่ะ
ตัดขึ้นมา
ไม่ต้อง90มากเพราะว่าอะไรตรงนี้มันเป็นของตรงกลางที่เรายกขึ้น
หนึ่งหน้าหวีใหญ่กรอบทรงอยู่นี่ ตวัดขึ้นมาเลย
อันนี้ต้องเอียงมาหา
ดีพับหูลงพับหู
มันจะเป็นเหมือนพระพี่นุชเห็นไหม1 2 3
ดี ดี
แสดงว่าพี่นุชตัดแนวตั้งดี
ดี
มันเลยไม่เหลือให้
หนึ่งหน้าหวีใหญ่ใช่ไหม
นิดหน่อยแค่นั้นเอง เราไปนี่เลยใช่ค่ะ
เลี้ยวซ้าย ตวัดตรงๆแล้วก็เลี้ยวอะไรขวา
แล้วตามไปนี่ไหม ไม่ต้องเอาแค่ข้างหน้าเอาแค่ข้างหน้าก่อนแค่ข้างหลังเราคิดว่าเราตัดไปแล้ว
ดี เอาพอไถกลับไปอีกรอบนึงเหมือนเดิม
ตั้งขึ้นนิดนึง
กลับตัวนี้ เลี้ยวซ้าย
เอ
ตรงเลี้ยวขวาเอาพูด
อ เดียวนิดเดียวนิดเดียว
เลี้ยว เลี้ยวขวา ตรงเลี้ยวซ้าย
ไป
ค่ะ
นี่แหละ
อันนี้ต้องยกเข้าหาหน้าอกตัวเอง 180 องศา
แล้วก็
ดี
นะ
ดี
เนี่ยเข้ากันทั้งหัว
ดี ทำไป ดี ดี เธอก็มีความกล้าอยู่แล้ว ก็ทำได้
ลงไป
ให้มาเรียนตัดผมให้สามีกับให้ลูกอ่ะช่างใหญ่นึกถึงช่างนวลนนทบุรีนะ
อ๋อ
เขา
ค่ะ
สั่งซื้อแบตเตอรี่ตัดผมไปชุดหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
เมจิกคลิปของวอลนะแต่ว่าเขาสั่งซื้อเอาแล้วตัดไม่เป็นเขาก็เลย
อ๋อเหรอคะแบบอย่างนี้ใช่ไหม
โทรหาผมบอกว่า
ค่ะ
หนูอยากจะมาเรียนผมหนูตัดผมไม่เป็นก็เลยมาเรียนตัดผมชาย7 วันนะเป็นรองทรงสูงทรงเดียว
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะ
เขาก็ เรียนทฤษฎีปฏิบัติในร้านนี่แหละเสร็จแล้วก็ไป
ค่ะ
ออกหน่วยนิดหน่อย
ค่ะ
ตัดให้ลูกให้ผัวเรียบร้อย
อืม
ทุกวันนี้ลูกผัวไม่ต้องเสียเงินแล้ว
<laughs>
ไม่ต้องออกจากบ้านด้วย
ใช่ไหมคะดีดี
ใช่ ก็ตัดสวยด้วยนะเขาถนัดซ้ายด้วยนะ
ใช่ไหมคะ
โอโตสอนยากอยู่แต่เขาก็ทำได้ดีเก่ง ทุกวันนี้ไม่เห็นหน้าแล้ว
<laughs>
มีวันหนึ่งเขามาเรียน ผมหญิงอีกประมาณ 2-3 วันมั้งเพื่อจะไปตัดผมให้ลูกสาวอีก
ค่ะ
ไปยืดผมให้ลูกสาวอีกดูดิ
ค่ะ
เขามีทั้งลูกชายลูกสาว
อ๋อ
แต่ <laughs> ว่าช่างเมียสบายลูกชายเนี่ย กับสามีอ่ะเรียบร้อย
<laughs>
มีแม่ตัดให้เรียบร้อย
ค่ะ
เอาเป็นไงมั่ง ปิดเครื่องดีไหม
ดีค่ะ
รู้สึกโล่งยัง
รู้สึกดีขึ้น <laughs> ค่ะ
รู้สึกดีขึ้น มันต้องมีความกล้านะ
ค่ะ
ถ้าจะตัดมันก็ไม่ได้ตัดไม่ได้สักที นะครับช่างใหญ่ก็ให้เรียนปฏิบัติทฤษฎีแล้วก็ตัดหัวจริงด้วย
ค่ะ
ตัดให้มันได้
ค่ะ
ถ้าจริงให้ตัดมันตัดไม่ได้สักทีนะ มันก็จะไปมันจะสเปะสปามันจะไม่กล้ามันตื่นเต้นใช่ไหม
แล้ว ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นเรื่องธรรมดาเนี่ยช่างใหญ่ถึงรู้ไงว่า
ค่ะ
ต้อง
แล้วตรงนี้อย่างนี้นะคะอาจารย์
ให้ฝึกตัดหัวจริง step เดิม
มันเหมือนกับว่ามัน
ก็เดี๋ยวเราจะเก็บนี่ก่อน เราจะใช้เบอร์อะไรเบอร์หนึ่งถ่ายตรงกลางเหมือนเดิม
อ๋อ
ตรงนี้เบอร์หนึ่งครึ่งใช่ไหม ข้างบนเนี่ยเบอร์หนึ่งครึ่ง
ค่ะ
เปิดทรงตรงกลางเนี่ยก็ต้องเป็นเบอร์หนึ่งตรงนี้ก็เป็นเบอร์
เบอร์หนึ่ง ค่ะ
0.5 เรามองให้มันเป็น3ชั้นนะ
ค่ะ
3แถวอะ
ค่ะ
นี่เบอร์อะไร
<coughs> อันนี้ศูนย์ข้างบนใช่ไหมคะ
ใช่
ข้างบน0.5
ไม่ใช่
เอ้ยข้างเอ้ยเดี๋ยวนะ
เบอร์หนึ่งครึ่ง
เบอร์หนึ่งครึ่ง
ตรงนี้เบอร์อะไร เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
ตรงกลางเบอร์หนึ่ง
ศูนย์
0.5 เบอร์อยู่ข้างล่าง
0.5อยู่ข้างล่างค่ะ
แค่นี้เองเพราะฉะนั้นเราก็ย้าย
ค่ะ
ทั้งหมด3แถว
ค่ะ
เอาสวมลงฟันเบอร์หนึ่งมา
หนึ่งหนึ่งครึ่งแล้วก็เบอร์หนึ่งแล้วก็0.5
เอาถ้านับจากล่างขึ้นบนก็คือ
0.5
0.5เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งครึ่งแค่นี้เอง
หนึ่งหนึ่งครึ่ง ค่ะ
ถึงนับจากบนลงมาคืออะไรหนึ่งครึ่ง
ค่ะ หนึ่งครึ่งหนึ่งศูนย์จุดห้า
เบอร์หนึ่ง 0.5 แค่นี้เองไปสวมลงฟันมา
ค่ะโอเคเป็นสามชั้นโอเค
ใช่สามแถวสามชั้น
เมื่อกี้เบอร์หนึ่งครึ่งก็เป็นตัวนี้เป็นเบอร์หนึ่งนะคะ
เอาเบอร์หนึ่งมา
ค่ะ
นี่เบอร์หนึ่งอยู่นี่หงายขึ้นมานี่หงายขึ้นมาก็จะเจอเห็นเบอร์หนึ่งมาเนี่ย
ค่ะ
เอาสวม
เบอร์หนึ่ง โอเค เบอร์หนึ่งนี่ก็จะไปแค่ตรงกลางใช่ค่ะ
กลางใช่กุมหัวไว้นิดนึงกุมหัวไว้หน่อย นิดนึง ตวัดขึ้น เธอได้ยินเสียงไหม
ค่ะ
มาตวัดขึ้นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเหมือนเดิม แต่อย่าสูงนะ ดี เพื่อจะตัดให้มันสั้นลงไปอีกนิดหน่อยอ่ะพับหัวลง
ค่ะ
ตวัดขึ้น ทำให้มันนวลๆใช่ไหม
ค่ะ
ต่างกันไหมระหว่างตรงนี้ กับตรงนี้
ต่างกันค่ะ
ตรงนี้ต่างกันนะตรงนี้มันยังยาวอยู่ดี
ค่ะ
ตวัดตั้งแต่อะไรตั้งแต่ตีนผมขึ้นไปเลย
ค่ะ
มาดี เดินมา ดี มันดำๆใช่ไหมตรงนี้ดำ
ค่ะ
ๆตวัดให้มันนวลๆนิดนึง
เห็นไหมคะ
อ่ะ
ทำบางเลย
ครับ
ทำบางเลยแบบทำบางเลย
ไป ดี
ฟันปลาเลยป่ะ
กลางๆใช่ไหมกลางๆทรงเอาเธอตวัดเลย ตวัดขึ้น
ก็เราเป่าหูทุกวัน
ดีพับหมูลง ตวัดขึ้นไปใช่ไหม ให้มันไปคอนเน็กกับเบอร์อะไร
กับเบอร์1.5
เก่งมากไป ไปเธอถอยหลังไปไปค่อยๆเดินไป ตรงไหนที่มันไม่สวยเธอก็ตวัด เธอว่ามันดีกว่าเก่าไหม ดูมันนวลไหม
ดีกว่า ค่ะค่ะ มันก็ยังมีตรงนิดๆตรงดำๆอยู่
เออ ใช่ใช่นิดนึง เชิดเชิดขึ้นตรงนี้ดำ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 ก็เชิดเชิดแต่จะใช้มุมด้านซ้าย
เอาเลย
สะกิดสะกิดตวัดตวัดขึ้นหน่อย
อ๋อ
แบบนี้ก็ได้
ให้มันจางๆหน่อยเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
เพราะตอนนี้ผมก็มีหลุมใช่ไหม
ค่ะ
เป็นหลุมเป็นบ่อ เออ คือเป็นการไล่นวลเกินขึ้นไปไง
ค่ะ
ดี
มันจะได้ไวขึ้นงานเราอ่ะ หนึ่งแถว แถวที่สอง แถวที่สองก็ตรงนี้ใช่ไหม ช้อนแล้วก็ใส่ช้อนแล้วก็ใส่ด้วย
อ๋อ
ตัด
เอาขึ้น
ได้หนูยังให้เฉยหนูตัดออกแค่นี้เฉย
เอาพอถอนออกถอนออก
ยังให้เฉย
เอาเบอร์ 0.5 มา
เดี๋ยวมันได้ ตัดไว้ได้ตัด
สวมเลยถูกแล้วเมื่อกี้เนี่ย
อ่าค่ะ 0.5
จ้ะเดิน
ค่ะ
สวม ไถขึ้นไปเซนหนึ่งรอบศีรษะเลยจากตีนผมนะ ดึงหนังให้ตึงมือซ้ายกดลงมานิ้วโป้งซ้ายดึงหนังให้ตึง
อ๋อ
แล้วก็ตวัดขึ้น มารอบหัวเลยเดินมา เอาพอแล้ว แทงไถ มาเดินมา ดี ตวัดขึ้นไปเลยตวัดขึ้นไปเลย ตอนด้านหลังมันพื้นที่มันเยอะใช่ไหม4 นิ้วนั่นนะ
ค่ะ ค่ะ
ตวัดขึ้นไปเลยนิ้วหนึ่ง
นะให้ทำอย่างนี้
ไปเลยไปตวัดไปดี
ทำอย่างนี้นะคะ อย่าพยายามมา
ดี
อย่างนี้
ดี
นั่นน่ะต้องสงสัยหลังใบหูมันจะหนา
เธอมีความกล้าอยู่แล้วอ่ะเรียนอะไรก็สำเร็จหมดอ่ะ
หลังเนี่ยมันจะเป็น
ถ้าไม่มีความกล้าเรียนอะไรไปมันก็ล้มเหลวหมด บางคนเรียนเพื่อหาตัวเองก็มี
ถ้าตีน
ไอ้คนที่เรียนเพื่อหาตัวเองไม่ต้องมาโทรมาหาผมนะ
ตรงเนี้ยเราสับอย่างนี้แล้วเรา
ไปเรียนอย่างอื่นอย่ามาเรียนตัดผมเสียเวลาคุยกัน
ที่มันใส่อย่างนี้ เข้าได้เลย
เอาพอแล้ว
ค่ะ
ที่เหลือเธอก็ใช้ปัตเตอร์เลียนไถขนอ่อนทิ้งเหมือนเดิม step เดิมนะแต่เมื่อกี้เราไถรองทรงกลางมาแล้วใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันหมดแล้วเป็นไงมั่งฝีมือตัวเองวันนี้
ค่ะ
เป็นไง
สวย
เอาให้รุ่น
เก่งมาก
สวย
พี่เอา
เลย
สวยไหมคะ
ช่างนุชมานี่เดินมานี่เดินมานี่
สวยสวยสวย
เธอเดินมานี่
ไปวิจารณ์ไม่ได้
เดินมานี่
โอ้ย
ช่วยวิจารณ์รุ่นน้องหน่อย
สวยไหม
สวยมากเลย
เป็นไงบ้าง
ขอบคุณ
แค่
เอาลอง
ค่ะ
วินาทีเดียว
ดูดิตรง
ขอบคุณค่ะ
ต้องปรับปรุงตรงไหนบ้าง
เก่ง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 ไม่ต้องปรับเลยสวยแล้ว
ขอบคุณค่ะ
เหรอ
พอแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ไปตัดให้ลูกกับสามีเนี่ย
พอแล้ว โอ้ยสุดยอดแล้ว ไม่ต้องเรียนแล้วพอแล้วจบ
ต้อง
ไม่ต้อง
แล้ว
เอา
จบแล้วจบแล้ว
ทำไมว่าอย่างนั้น มันทรงอะไรทรงอะไรบอกรุ่นพี่หน่อยดิทรงอะไร
กูดฉันกูดฉัน
ทรงสูงค่ะ
ลองทรงอะไรนะ
ลองทรงสูง
รองทรงสูงค่ะ
ลองทรงสูงต้องปรับปรุงอะไรมั่งเอาบอก
ค่ะ ไม่ต้องปรับแล้วสวยแล้วพอแล้ว
เหรอ
พอแล้วเก่งเก่งเก่ง
อะไรวะ
แล้วต้องมันต้องใช้
ไม่ต้องใช้อะไรเลย
แล้วอันนี้ ไม่ต้องหวีแล้วก็ตัดที่มันบานๆออกไหมคะอาจารย์
ก็เดี๋ยวจะใช้หวีมาเก็บที่มัน
อ๋อ
<laughs> ตอนที่มัน
บานๆออก
อ๋อโอเค
แบบ
ไปเอาหวีมา
เอาหวีไปไว้ไหนล่ะ
เราให้ความร่วมมืออย่างดีเลยนะ
หวีอยู่ไหน หวีอยู่นี่มั้ง
สวยมากเลยเอาสวยจริง
หวีนี่เอาหวีนี่หวีนี่
เอาค่ะ แล้วก็
อย่างนี้โอเค
ก็คือเราต้องดูกระจกแต่ตัดที่บ้านไม่มีกระจกก็ต้องส่องเอาเองก็ได้เดินมาส่องดูว่า
เดี๋ยวนะเอา ค่ะ
ตรงไหนที่จะต้องเก็บด้วยหวีเนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ยมันจะไม่เชื่อม
ค่ะ
ตรงเนี้ยมันจะไม่เชื่อม
ค่ะ
เห็นมันบานไหมเห็นมันดำๆไหมเนี่ยเป็นปีกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เป็นกะลาครอบเห็นไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ต้องใช้เป็นหวีในการเก็บรายละเอียดนะ
ค่ะ
เอานอนหวี
ข้างบนพยายามตัดลงนะอย่าตัดขึ้น มันจะเฉาะไปถึงไอ้รูขุมขนหนังศีรษะ
เดี๋ยว มาเดินมานี่ เอานอนหวี ใช้หวีด้านห่างนะจับหวี
ค่ะ
จับหวีแล้วก็ไถเลย เนี่ยไถแนบช้าๆเดี๋ยวแรงอย่าแรง เอาใหม่เอาใหม่ ไถ พูดดิแนบ
แนบ
ยกลอยช้าๆช้าๆอย่าเร็วช้าๆ
เออมันต้องอย่างนั้น ต้องท่านั้น
เอาไป พอ ค่อยๆไถเบาๆลอยๆออก มีอะไรแนบ ยก
ตัดแล้วบอก
ลอยเอาไป
ยัง
ไถ ดีเอาไป นิดเดียว ดี เนี่ย ทำแบบนี้ไปรอบหัวเอาลองทำนี้ค่อยๆทำไป
ก็เหมือนนี่ต้องลอกโอ้โห
ดี ไม่ต้องออกเยอะนิดเดียว ลบแค่ลบขอบมันออกเฉยๆใช่ไหมนิดเดียว
ค่ะ
เออ ดี ตัวนี้มันดีดตัวนี้ดีดดีดเห็นก็ลอยๆปาดออกนิดเดียว นิดเดียว เออ ดี ดี โอเคไหม
ค่ะ
ยกลอย เนี่ยยกลอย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 ก็ได้ลอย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 ปัดออก
ค่ะ
ปัดออกตรงนี้มือนิ่งๆนะนิ่งๆนะเดี๋ยวเราไปฝึก basic ทีนึง เราไม่ได้ฝึก basic มันก็จะมือแกว่งไปแกว่งมา
อืม
นะ
เนาะ
นะ เราเรียนทรงอะไรอยู่ครับตัวนี้
รองทรงสูง
เห็นไหม
รองทรงสูงนะ
ค่ะ
เออบางแล้ว
เธออยากได้
ฝั่งนู้นอ่ะมุม
ทรง skinhead ไหม
ยัง
skinhead มันง่ายใช่ไหม
ก็ง่ายที่สุดอะ
มันแค่ ง่ายที่สุดใช่
ง่ายยิ่งกว่าปอกกล้วยเข้าปากอีก
ใช่ค่ะ
เอาไหม
skinhead
เอาเบอร์2มา
ปก เบอร์สอง
ไม่ต้องมาถามแล้วไม่ถามแล้วสอบลงฟันเลย
<laughs> โอเคเพราะ skinhead นี่คือผมไปหมดเลย
ก็ วันนี้เราจะตัดทรง skinhead ผสมรองทรงสูง ผสมทรงไปเลย
อ๋อ โอเค
นะ
ค่ะ
เอาจับประเด็นวิธีที่2จับแบบนี้รีโพวิตันดี จับ
พี่ว่ามันยาวพี่อยากจะเอาออกอีกถ้ามันเป็นแบบ
อืม
แต่หัวไม่ต้อง
ไม่ชั้นลากไฟมันสวยแล้วชั้นเนี่ยมันยาวชั้นที่สอง
เดี๋ยวนะคะ
ใช่ไหมคะอืมพี่ว่ามันเพราะว่าพี่
แต่ตรงเนี้ยยาวมันเหมือน
อ่ะ
อย่าง
ว่ามัน
ถ่ายเลย
นี้ใช่
หนาอยู่อ่ะ
ถ่ายเลย
อืม
มันไม่
ถ่ายเลย
layer กัน
ค่ะมันค่ะตรงนี้อ่ะที่เห็น
ชั้นเนี้ย
ถ่ายไปเลยทีละแถว
ว่าไม่ได้จับ
ค่ะ
ถ่ายไปเลยถ่ายมันหมดอ่ะถ่ายไป
ว่ามันไม่นี่เลยอ่ะ
ถ่ายให้มันหมดให้มันล้นๆอ่ะเป็นภาพไปเลยอ่ะ เหตุฉุกเฉิน
เออนี่แหละที่มัน
ที่ถอย
ไปไถให้บางที
ชั้นที่สองของตีนผมอ่ะตีนผมอ่ะมันสวยแล้ว
มี เพื่อนเพื่อนบ้านมีคนรู้จักอยากจะตัด skinhead เนี่ย
มีอยู่สองแปดนะ
เธออยากจะใช้รองฟันเบอร์3เธอก็ใช้รองฟันเบอร์3ไถ
อ๋อแล้ว
เบอร์ 3เบอร์4เธอก็อยู่ที่ความยาว
แล้วแล้วแต่ความยาวอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
ยาวมา เห็นไหมแหลกกัน มันนี่จะ
ดี นั่นแหละดี
แล้วก็ยกขึ้น
ระวังอย่าให้รองฟันหลุดเฉยๆก็พอ
ค่ะ
ถ้ารองฟันหลุดเธอก็โกนหัวเขาแล้วกัน เธอขอโทษเขาบอกว่าพอดีมันรองฟันหลุดมา
ค่ะ
ยก90เลย
โกนหัวก็เลยก็ไถกินเกรียนไปจบ
เพราะว่าพี่ไม่ได้ยกเลยตอนนี้
ดี
เพราะว่ามันบ้านเราใช้มือคีบมันไม่ถึงอ่ะ
ดีไถไป ดีไถไป
มันเหมือนผมสั้นมากเราใช้หวีช้อน
ไถตามรูปศีรษะเลย ไถให้มันโค้ง ไถตามรูปศีรษะไปเลย
ค่ะ
มันอาจจะต้องไถหลายรอบอยู่อย่างผมมัน งอไงหยิกงอ
ค่ะ
อาจจะไถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาให้มันโดนอ่ะ
จับหวีข้างซ้าย จับหวีข้างซ้ายใช้หวีครึ่งใช้หวีครึ่งไม่ต้องใช้หวีปิดเลยมันสั้นอยู่
ดี
ชั้นนั้นน่ะมัน
ดี
ไม่มีปัญหามันมีปัญหาชั้นนี้เนี่ยมันมีปัญหาชั้นนี้
นะ ไถไปเลย
เนี่ย
นั่นแหละ
แล้วที่สองบอก
ไม่ใช่เล็ก
ไถย้ำๆซ้ำๆเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา อาจจะไถย้อนต่อ ดี
มาดู
นั่นแหละ
นั่นแหละที่มันยาว
ดี คุ้มไหมหัวนี้ได้3ทรง <laughs> ดีไถไป ไถให้หมดไป ตัวนี้มันยังยาวอยู่นะเห็นไหมมันยังยาวอยู่ ไถจับประเด็นที่2เนี่ยจับวิโปวิตันดี เออนั่นแหละ ดี
นั่นน่ะฝั่งนั้นน่ะยาว
เอาพอแล้วมาพอลองฟันออก มาไป
สวยยัง
อืม โอวิดีโอแล้ว
ขึ้นไหมคะ
Yeah.
ดีขึ้นแล้วอืม เพราะว่าชั้นเมื่อกี้นี่แหละ
Not just nearly there though. Nearly there.
แต่เหมือนข้างนี้มันจะสั้นกว่าข้างนี้ตอนแรกแต่ข้างนี้มันยาว
เริ่มถามอาจารย์ว่าข้างหน้า
เนี่ยหนูว่าข้างนี้มันยาวลองดูไม่ใช่ลอง
เนี้ย มันทำยากอยู่นะคะอาจารย์
ข้างหน้าตรงไหน
ข้างหน้าผมอะค่ะ เหมือนกับว่า
ก็เดี๋ยวเขาเรียนมันต้องเรียนไง
มีแนวตั้งแนวนอน
อ๋อ
เธอจะไม่เรียนมันก็ยากเลย
เราหลบเอา
เหมือนการหาผู้ชายดีๆสักคนอ่ะ มันไม่หามันก็จะยากเลยมันหาไม่ได้สักที
<laughs>
แต่พอหาได้แล้วเออมันง่ายจังวะ รู้งี้หาตั้งนานแล้ว นานเท่าไหร่ก็จะรอ
แต่เมื่อวานเราเห็นนะ
ก็ขออวยพรให้ช่างเม ชุมพรออสเตรเลียเดินทางกลับบ้านปลอดภัย
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ตัดผมเก่งวันเก่งคืนนะก็ขอให้นำความรู้
ขอบคุณค่ะ
ที่เราถ่ายคลิปวิดีโอวันนี้เอาไปพัฒนาต่อยอดนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ
วันนี้ก็ได้3ทรงนะได้ทรงอะไรบ้าง
อ่ะ
ทรงรองทรงกลางแล้วก็รองทรงสูง
แล้วก็ทรง skinhead ง่ายมัน
แล้วก็ skinhead ค่ะ
skinhead
ค่ะ
โคตรง่ายนะก็ไถกินกินกินเกียนแค่นี้ไม่มีอะไร นะ
ค่ะ
ก็ ชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเดี๋ยวจะเรียนตัดผมกับช่างใหญ่ตัวต่อตัวมีค่าใช้จ่ายนะ 0819856234 และ 0625483999 Line @ นำหน้า KASEM นะ เดี๋ยวช่างใหญ่จะส่งรายละเอียดให้นะผ่านทางออนไลน์นะแล้วก็ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน 52 เขตสายไหมกทมนะครับหาไม่ยากนะนี่เขาก็นั่งรถไฟฟ้าจากลำสาลี
แยกลำสาลีค่ะ
รามคำแหง
ค่ะรามคำแหง
มาลงลาดพร้าวแล้วก็
ค่ะ
มาโบกแท็กซี่ต่อมาเดินทางมาก็
ค่ะ
ไม่หาไม่ยากนะ หาง่ายวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ <laughs>